เมื่อมีผู้รับเหมาหรือพนักงานเข้ามาทำงานในพื้นที่ ผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่จะต้องตรวจสอบความปลอดภัยในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ โดยตรวจสอบจาก Work Permit ว่างานที่ทำนั้นคืองานอะไร มีผู้ปฏิบัติงานกี่คน รวมถึงระยะเวลาในการทำงาน หรือในบางครั้งเจ้าของพื้นที่ก็จะเป็นคนเปิด Work Permit เอง ซึ่งระบบ Jorpor Plus ก็มีให้เจ้าของพื้นที่ได้เปิด Work Permit แบบออนไลน์ มีการอนุมัติงานแบบ Real Time รวมถึงการตรวจเช็คประวัติการเปิด Work Permit ย้อนหลังได้ ซึ่งหลักการก็จะคล้ายๆกับ User เจ้าของงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำงานของ User เจ้าของพื้นที่กันค่ะ
ถ้าเจ้าของพื้นที่ต้องการเปิดใบงาน ก็คลิกไปที่เขียนใบ Work Permit ระบบก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้กรอก เริ่มตั้งแต่ชื่อบริษัท ชื่องานที่ต้องทำ รายชื่อเจ้าของงาน หัวหน้าผู้รับเหมาต่างๆ วันที่เข้าทำงาน และจุดปฏิบัติงาน รายชื่อผู้รับเหมาที่ต้องการเข้าทำงาน ซึ่งตรงนี้จะต้องเป็นรายชื่อที่ได้รับการต่ออายุแล้วเท่านั้น ถัดมาการเลือกประเภทงาน สามารถเลือกจำนวนงานที่ผู้รับเหมาเจ้านี้ต้องการทำในวันนั้นได้ ต่อมาก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้ระบุ เช่น อุปกรณ์ พี พี อี รถที่นำเข้ามาในบริษัท การวิเคราะห์ เจ เอส เอ เจ อี เอ และข้อมูลเมื่อเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินค่ะ ในส่วนสุดท้ายเจ้าของงานสามารถแนบใบเซอร์ ใบรับรองแพทย์ในงานที่มีความเสี่ยง หรือรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ จากนั้นก็ลงชื่อผู้ขออนุญาต และกดบันทึกงานได้เลยค่ะ เมื่อเปิดใบงานเรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ในขั้นตอนของการรออนุมัติ ซึ่งจะเป็นไปตามโฟลว์ของแต่ละบริษัทนะคะ และเจ้าของพื้นที่สามารถเปิดดูใบงานที่ตัวเองเปิดได้ที่ใบงานของฉันได้เลยค่ะ และเมื่อใบงานได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ผู้รับเหมาเข้าหน้างานแล้ว เจ้าของพื้นที่สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชันของระบบได้เลยค่ะ ระบบก็จะมีฟีเจอร์การประเมินงานให้หัวหน้าผู้รับเหมา เจ้าของงาน จป ผู้จัดการ สามารถประเมินหน้างานของผู้รับเหมาได้ ทั้งก่อนทำงาน ระหว่างทำงาน และหลังทำงาน ซึ่งการประเมินก็จะเช่นเดียวกับโฟลว์การอนุมัติเลยค่ะ